แบบลิซ่าเอ้ยเทรนด์พรุ่งนี้เป็นไงไม่รู้แต่เต้นได้ทุกท่า หม่อมย่าเอ้ยรวยแบบล้นฟ้าเลย เจ้าของปลาหมอคางแดงอยู่ตามท่าเรือมอทุกท่าเอ้ยคุกกี้หมูเนยเดี๋ยวชีจะเปิดสาขาที่ แปดสิบห้าเอ้ยช่องจองกับคันแรงจริงๆ สปอนโดยหม่อมย่านะรู้ป่ะ
ว่าไงคะ
ช่วยเช็ค engagement คุณตั้ง
follower ขึ้นเยอะมากเลยค่ะท่านโดยเฉพาะคลิปที่เต้นกับกีตาร์
มั่นคงพึ่งได้ อืมเหมือนมาจากสวรรค์
หล่อมาก
ตั้งใจสุขุมนุ่มลึกและขยัน แต่อย่าทำให้เขาแว่นหลุดก็พอ จะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
มันมันมันไม่ดีนะครับนม
นมอยู่นี่ค่ะ
อ่าทราบครับแต่ว่า
ใส่แว่นทำไมคะเนี่ย
นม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 
ขอทีเดียวขอทีเดียวอยากพิสูจน์ว่าเล็กหรือเปล่า
สองผมนม
อะไรคะ
ผมบอกนมกี่ครั้งแล้วฮะ อย่าทำให้ผม ทนไม่ไหว
ชอบความรุนแรงก็ไม่บอก เด็กแหละ
หวังทุกสมบัติเงินในเรื่องหลานมากทำเป็นเล่นบอลเก่งจริงๆอ่อนฟีฟ่าทำเป็นเล่นเกมเก่งจริงๆอ่อนฟีฟ่านี่แหละปากแหละเพราะอ่อนฟีฟ่าคุณชายพุฒิพงศ์อ่ะอ่อนฟีฟ่า
เลยเถิด
เฮ้ยคนสวน
ผมไม่ใช่คนสวนครับ ผมเป็นทองคำจากวิมานหนาม
ทองคำไปทำอะไรมาเนี่ยเอาคนสวน
มึงพูด
ฉันก็พูดกับแกอย่างนึงนะ
ว่าไงครับคุณชาย มึงคนคนมึง
นอบน้อมเวลาคุยกับฉันนอบน้อม
คุณครับคุณชายครับ มึงขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกมึงให้กูเป็นคนสวน มึงเข้าใจกูว่าคนไม่
นอบน้อมกับฉันหน่อยเอาไหนๆนอกหมดแล้วตั้งแบดบอยครับตั้งแบดบอยตื่นเต้นนะทุกคนอ่ะนอกบทแป๊บหนึ่งนะเราเป็นแรปเปอร์ใช่ไหม
อืม
ทำไมแรปต้องอ่านเนื้อด้วยอ่ะ
เพื่อติด
อ๋อติดใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ไปดูคนต่อไป
อ่าเข้าบทนะเข้าบท คุณชายพี่เกิดมามีแต่ปัญหามีน้ำตา โชคชะตากลั่นแกล้งให้เธอต้องเสียใจ อ่อนไหวจริงๆไม่มีอะไรที่แค่เป็นคนคิดมากเกินใคร เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ก็ทำร้ายคุณชายพี่ แย่จังเลยที่เราเกิดมาหน้าตาดีขนาดนี้ ใครๆก็เพ่งเล็งเรา
No no no
ใช่ มันเพราะเราหน้าตาดีเกินไป ใครๆก็เลยอิจฉา อยากทำร้ายเรา เรานี่เป็นคนที่เกิดมาโชคชะตาไม่เข้าข้างจริงๆ ชีวิตอัปยศที่สุด รวยไปก็เท่านั้น หน้าตาดีไปก็เท่านั้น ทุกคนรักเราก็เท่านั้น มันก็มีน้ำตาอยู่ดีนั่นแหละ คุณชายพี่ เล่นเล่นละเอียดเวอร์
ปลอมมาก
ดีๆมาให้ใส่ ทำไมหยิบชุดนี้มาให้ฉันมันค่อนข้างธรรมดามากๆเลยอะ
คนธรรมดาเขาใส่กันแบบนี้นะคะท่าน
โอ๊ย
ไม่ธรรมดาดูที่นี่ค่ะ
หัวใจมหาสมุทรนี่ของฉันแล้วนะ
ใช่ค่ะโรสฝากไว้
อ่ะวันนี้ฉันปวดตามากใช่ไหมสีแกช่วยอ่านคอมเมนต์สิว่าวันนี้เนี่ยคลิปที่ฉันเพิ่งจะอัปโหลดไปเนี่ยมีใครคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์อะไรบ้างไหม
อืมคลิปคำนี้เอ่อคลิปคอนเทนต์นี้นะคะค่อนข้างดีเลยค่ะท่านค่ะ โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่บอกว่าท่านเนี่ยสวยสาวสะพรั่งวงเล็บ